ก็ใกล้ถึงวันงานแข่งละที่จะจัดมาใน สิบสาม นี้ เห็นว่ามีแข่งของพรีเมียมด้วยก็ ก็เลยว่าจะรีบมาทำการเล่นของทาจิในช่วงนี้นะ ก็เริ่มต้นที่ list deck ของเรากันเลยก็ได้ ตอนนี้ก็จะใช้เป็น combo แบบปกติเลยก็คือ combo เน้นฟาร์มธรรมดานะ ก็ใส่เกรดสามตัวแรกเป็นเทริจิโนสี่ใบ ตัว บาเลตท็อปสองใบ แล้วก็ เป็น limit break ของคอมมานโดสองใบ ส่วนเรื่องที่ทำไมถึงใส่คอมมานโดแบบนี้ก็ ไว้อธิบายกันตอนอีกช่วงหนึ่งแล้วกัน มันจะเป็น combo ของแต่ละแบบของทาจิที่ผมเล่นตอนนี้ไง อันนี้ที่ผมใช้อยู่ก็เป็น combo ของเอ่อ limit break อยู่ เอามาเล่นเอาฮานั่นแหละ <coughs> อ่ะ ต่อมาก็เป็นเกรดสอง อ่ะ ใบแรกก็เหมือนเดิมครับเมกาเล็ก ยังใส่สี่ใบเหมือนเดิมนะ ตัวนี้ตัวเก่ง ใบที่สองก็จะเป็นตัว ดีโอโพไพลอสใส่สาม ก็ใบสุดท้ายก็นกชมพูสามเหมือนกัน <coughs> ก็เรื่อง list deck เดี๋ยวไปไวๆเลยเพราะว่า เนื้อหาหลักไม่ใช่ list deck นะ เพราะ list deck ก็เหมือนเดิมของเราเนะ่ะไม่ไม่ต่างอะไรจากเดิมเลย เกรดหนึ่งก็จะเป็นตัวคอยาวเกรดหนึ่งตัวนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นนกไหงดำกับ สลาเทเล็ก อันนี้ก็แนะนำว่าไอเกรดหนึ่งคอยาวตัวนี้แนะนำว่าใส่กันจะดีกว่า เพราะว่า มันทำให้เราเล่นได้ง่ายโคตรๆเลย เวลาสู้กับ clan ต่างๆน่ะ โดนตัดเกมยากด้วย อ่ะ ต่อมาก็เกรดศูนย์เลยก็ตามสไตล์ครับ ตัวเริ่มใส่สี่เก่ง เพราะว่า list หลังจากนี้ผมใช้จะไม่ใช้ตัวคอยาวเกรดสามตัวเก่าละ ตัวนั้นมัน เกะกะนะ เล่นยากทำให้เรามือเน่าง่ายด้วย ใส่ตัวเริ่มไปเลยสี่ใบ ก็มีประโยชน์ค่อนข้างสูงก็คือ special board แล้วก็ได้ soul นั่นเอง deck นี้ใช้ soul ค่อนข้างพอสมควรเหมือนกัน อ่ะ ต่อมาเป็นที่ trigger trigger ใบแรกของเราก็จะเป็น stand สี่ใบนะ แล้วก็นี่เลย over trigger แนะนำว่าถ้าเกิดจะใช้เล่นนะ ก็ ใช้ over แดงแล้วกัน เพราะว่า deck นี้เราจะเน้นไปการรีดกองแล้วก็คือ เน้นรีดกองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ละทำไงก็ได้ให้กองเราเร็วแบบ โดยที่เราไม่ใช้ของแบบไร้ประโยชน์อะนะอ่า เดี๋ยวบางคนก็คิดว่าเออ ถ้าเน้นรีดกองก็เล่นสายเกตดิกองหมดไวแน่นอน อันนั้นมัน รีดกองก็จริงแต่คือมันใช้การ์ดได้ไร้ค่ามากนะ <coughs> อ่ะแล้วก็นะ โอเวอร์แดงครับแนะนำให้ van เราตีได้สองรอบเนี่ย มันจะได้มือเพิ่มก็จะมือเพิ่มค่อนข้างเยอะและรีดกองได้ค่อนข้างไว ต่อมาก็เป็น heal สี่ใบ แล้วก็ critical ทิ้งไตสามใบ แล้วก็ดอ พี จี สามใบ trigger ก็จะประมาณนี้ ต่อมา G Zone ก็ เหมือนเดิมนะ ให้ดูแล้วกัน มันก็ยังใช้ตัวเดิมอะเดบิลอสสี่เดวัสเกตสี่ อ่าไดนัสสอง เจนแปดหนึ่งเป็นจีการ์ดไง G สอง จีการ์ดชิวบวกห้าพันจีการ์ดกินบวกหมื่น แล้วก็จีการ์ดเคดำ แค่นี้ อ่ะก็มาเรื่องสไตล์การเล่นของทาจิในแต่ละแบบนะ เพราะว่า deck ของทาจิของผมนะจะเหมือนกันหมดเลยโครง deck จะเหมือนกัน แต่ที่จะต่างกันจะเป็นเรื่อง เกรดสามที่จะเปลี่ยนไปตามแต่ละแบบ อย่างตอนนี้ผมใช้อยู่จะเป็น combo ปั๊ม Accel ก็คือ ใช้ตัวเนี้ยในการปั๊ม Accel เพราะว่าตัวนี้มี skill Limit Break สี่น่ะ เมื่อจบ turn จะกิน rear guard ละหนึ่งใบ แล้วก็ เอาการ์ดเกรดสามจากใน soul ลงมา ride นะ แล้วก็เอาตัวคอมมานโดเองขึ้นมือจากใน soul แล้วก็จั่วหนึ่งอ่า คือตัวเนี้ยมันจะได้เอาพวกพวกที่มี Accel เนี่ยเอามา ride ทำให้เราได้ Accel หนึ่งช่องเพิ่ม แล้วก็ได้จั่วเพิ่มหนึ่งแล้วก็ skill พวกนี้ มันก็จะมี skill จั่วอย่างเช่นตัวบาเลตท็อปเนี่ยก็จะมีเมื่อลงสนาม blast จั่วได้ ก็ทำให้เราได้มือเพิ่มค่อนข้างเยอะนะ ก็คือเป็น combo เพิ่มมือเพิ่มช่อง Accel แต่ถามว่าเก่งไหม กระจอกที่สุดในทุกสายผมเล่นละถ้าที่ผมลอง test มาเนี่ยในแต่ละแบบที่ผมเล่นน่ะ อ่อนที่สุดละเอามาเล่นสนุกได้ แต่เอาไปเล่นจริงจังเนี่ยคือค่อนข้างยากนะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันใช้งานยากมากๆ เงื่อนไขคือเราต้อง อ่า ride เกรดสามตัวอื่นก่อน แล้วก็ turn หน้าเราต้อง ride เป็นตัวนี้ และเราต้องมี damage ที่สี่ ซึ่งเงื่อนไขมันค่อนข้างจะจุกจิกอะไรเยอะเกินไปจนทำให้มันเล่นยากนะ แต่มันก็เป็นท่าเท่แล้วกัน ก็มาอีกแบบหนึ่งก็จะเป็น อ่า เปลี่ยน ไอตัวนี้ออก ไปใส่ตัว jump ride ก็คือ combo เก่าที่เราเคยใช้นั่นแหละ จะใส่ jump ride สองหรือจะใส่ jump ride สามได้ก็แล้วแต่ครับ แนะนำว่า jump ride สามก็ได้ บางคนแบบเออไหนๆก็ jump ride แล้วก็เอาให้สุดนะ ใส่ jump ride สามเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาตัวนี้ออกไปใส่เป็นตัวเกรดสองอย่างตัวนี้ <coughs> ตัวนี้ผมผมใส่ใน list deck เนี้ยใส่อยู่สามใบใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเล่นเป็น combo jump ride เนี่ยแนะนำว่าให้ใส่ตัวนี้สี่เพราะว่า มันช่วย ประหยัดค่า cost ของการกินของตัว jump ride ได้นั่นเอง ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งมากหนึ่งบาทได้ได้ rear หนึ่งใบฟรีๆนะ ก็เอาตัวนี้ออกแล้วใส่ตัวนี้ได้ หรือถ้าเกิด เอ้ยรู้สึกว่าเออไม่อยากใส่ jump ride สามก็ใส่เป็นบาเลตท็อปติดเอาไว้แบบนี้จะก็ก็จะกลายเป็นแบบ jump ride สองบาเลตท็อปหนึ่งแล้วก็ใส่ตัวนี้เป็นสี่ใบ ก็ combo ก็เล่นเหมือนเดิมครับ ก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะ แนะนำว่า ถ้าใครมือไม่เน่าเหมือนผมที่ผมเล่นนะ แต่ ก็แนะนำว่าเล่น jump ride ก็จะเก่งมากๆเหมือนกัน ดึงประสิทธิภาพของมันได้ดี อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นสไตล์ที่สามนะ เป็นสไตล์ที่ผมคิดว่า ถ้าเกิดเอาไปใช้ในแข่งหรือว่าต้องสู้กับ meta ในช่วงนี้อย่างลิงโจ๊กเกอร์น่ะ ผมคิดว่า list deck เนี้ยน่าจะเหมาะสุดกับการสู้แล้วก็คือ เอาตัวนี้ออกเหมือนเดิมนะ ก็คือเปลี่ยนแค่ตัวเล่นเกรดสามเนี่ยนิดๆหน่อยๆนะแต่มันทำให้แบบเห็นผลได้ต่างกันมากนะ ก็คือเอาตัวนี้ออกแล้วใส่เป็น Legion จะเป็น Legion ตัวไหนก็ได้นะ จะเป็น Legion สีแดงหรือจะเป็น Legion สีดำแล้วแต่ของทาจินะขอแค่เป็น Legion ใส่แค่สองใบแล้วก็ไม่ต้องใส่คู่ mate ก็ได้หรือจะใส่ก็ได้บางคนแบบอยากใส่ก็ติดไว้ใบเดิมก็ได้ไอตัวคู่ mate มันอะก็ทำได้เหมือนกัน <coughs> เพื่ออะไรก็เพื่อรีกองเฉยๆนะเอากองเอาการ์ดจาก drop zone นะสี่ใบกลับกองเฉยๆซึ่งมันจะมีผลกับการเล่นในตอนท้ายเกมหรือว่าตอนปิดเกมเนี่ยค่อนข้างจะสูงมาก แล้วมันทำไมมันถึงเชื่อมต่อกับการสู้กับลิงเพราะว่าลิงเนี่ยเวลาเราเจอกับมันเนี่ยเราจะโดนล็อกบอร์ดแล้วก็โดนระเบิดกิบทิ้งตลอดแทบจะตลอดเลย และยิ่งลิงของคนคนไหนที่บอกว่ามี promo เกรดหนึ่งนะ คืออย่าฝันเลยว่าจะมีกิฟ Accel อยู่บนสนามไม่มีทางนะ เราก็เลยจะพึ่ง wave ปกติเนี่ยจากจากสองช่องข้างๆเนี่ยแล้วก็ตัว van น่ะ ซึ่งถ้าซึ่งถ้าเกิดปกถ้าเกิดว่าเล่นมาปกติเนี่ยพลังแค่นั้นมันไม่พอในการปิดมันหรอกไอเคออสเนี่ยเราก็จะใช้เป็น combo หลักของเราก็คือ นี่ combo ท้ายเกมผมชอบใช้นะสำหรับใครที่ติดตามผมมานานก็จะรู้อยู่แล้วว่า deck ผมจะมี combo ท้ายเกมก็คือ combo stand ที่เป็น infinity นั่นเอง stand ที่จะวนกองไปเรื่อยๆ เมื่อกองเราเหลือหนึ่งเนี่ยจะใช้งาน stand วนกองอ่ะวนกองจนปั๊มพลังให้กับเพื่อนๆอ่ะตามที่เราต้องการได้ <coughs> ซึ่งถ้าเกิดเล่นเอาสนุกก็บอกเพื่อนไปว่าพลังไร้ขีดจำกัดอะไรอย่างนี้อันนี้คือเล่นเอาสนุก แต่ในแข่งก็อาจจะต้องปั๊มพลังแบบเออให้เขาเห็นอะจนกว่าจนกว่าเราต้องการเสร็จอะอะไรเงี้ย ก็จะประมาณนี้ ซึ่งพอเราปั๊มพลังเสร็จแล้วเนี่ย ตัว Legion อ่ะก็จะมีสามารถกดเทคได้ว่าเออเอาการ์ดจาก drop zone กลับเข้ากอง ซึ่งเราก็จะเอา stand ของเราเนี่ยที่มันเหลือน่ะเอาลง drop ไปก่อน ปกติเราจะ call ทับ ทับอย่างนี้ แล้ว stand ตัวนี้ก็จะวิ่งกลับใต้กองแล้วจั่วคืนใช่ไหมอ่ะเราก็จะไม่ใช้ skill แล้วเราก็จะเป็นการ call ทับ ทับทิ้งลง drop ทับทิ้งลง drop ทับทิ้งลง drop ประมาณนี้ เพื่อ stand มันลง drop ไปหมดเลย แล้วเราก็ใช้ skill ซีกเมดอ่ะในการเก็บ stand กลับเข้ากองแล้วก็สับกองการ์ด ซึ่งเราจะ Legion ว่าวนั่นแหละ <coughs> ซึ่งก็ซึ่งก็เคยถามแล้วว่าเออ Legion สามารถทำ Legion ว่าวได้ไหมตอนเราไม่มีคู่ mate ใน deck ก็ตามก็ถามมาแล้วว่าเออสามารถทำได้นะมันก็คือ Legion ว่าวเฉยๆเล่นๆเก็บกองเล่นๆอะไรอย่างนี้ พอเราได้แบบกองการ์ดเรามา เพิ่มสี่ใบเนี่ยแล้วก็จะมีกองห้าใบ vanguard เราก็จะตีได้แล้วทีเนี้ย เราก็สามารถทำให้แบบว่าเออ มี combo ห้า wave ได้อย่างเช่น rear guard ด้านข้างสองข้างใช่ไหมมีพลังแบบเออสัก infinity van พลัง van พลังการ์ด infinity อย่างเงี้ยแล้วก็เอาข้างตีข้างตี van ตี van ตีเช็คสองได้เจอ stand ก็ stand ข้างสองมาตีต่อ ซึ่ง combo เนี่ยเวลา deck ไหนเจอน่ะผมคิดว่า โอกาส เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะยังไงก็ปิดเกมได้แน่นอนนะผมคิดว่า เพราะงั้นเวลาเคออสโดนท่านี้ไปนะส่วนใหญ่ก็จะตายนะไม่ค่อยจะมีใครรอดเท่าไหร่ คือเขาคงจะเก็บของการ์ดมากมากมายขนาดนั้นไม่ไหวหรอกเพราะ deck เขามันก็โดนเราตัดเกมค่อนข้างหนักนะเพราะว่าเรามีตัวอย่างตัว Devastate เนี่ย <coughs> กินล็อกทิ้งเนี่ย ทำให้คู่แข่งเขาไม่สามารถจั่วจาก skill ของ Chaos ได้นั่นเอง เพราะเขาล็อกเขาการล็อกของเขามันหายไปแล้วไง ทำให้เขามือเขาก็จะไม่ได้เยอะมากมายขนาดนั้นเวลาเจอเราแล้วก็ ส่วนเรื่องไอ้มันจะมีเกรดสอง Chaos ตัวหนึ่งนะที่จะสามารถเอา top กองลงมาล็อกได้ถ้าเกิดเอาเอามาล็อกหลังด้านหลังเนี่ยเขาจะได้จั่วและบวกหมื่นซึ่ง เราเป็นทาจิอยู่แล้วครับเราไม่ต้องกลัวนะเราล็อกหน้าได้เลย วางการ์ด ไปวางล็อกหน้าได้เลยคือไม่ต้องสนใจเว้ย ว่าช่องเรามันจะหายเว้ยช่องตีเราจะหายไม่ต้องสนใจ เราเจอกับมันเนี่ยเราแค่ ยื้อเกมกับมันให้ถึงท่าไม้ตายของเราให้ได้นะ เราก็จะสู้ได้ก็โดยที่แบบตัดมือทำไงก็ได้ให้เขาไม่ได้มือน้อยสุดอะไม่ให้มีมือเพิ่ม ถ้าที่ผมลองไป test มาเนี่ยถ้าเกิด Chaos เจอ list deck เนี้ยของสาย Legion ในครั้งแรกอะ ส่วนใหญ่จะรับมือกัน ไม่ค่อยทันนะก็คือจะโดนผมตีปิดแทบจะ แทบจะทุกคนเลยที่จะโดนตีปิด จาก combo ไม่ตายนะ แต่พอเล่นไปเรื่อยๆแล้วเขาแบบเออเริ่มรู้ไต่ใช่ไหมผมไป ซ้อมเล่นกับคนใน Discord มาก็หลายคนอยู่ เขาก็จะเริ่มรู้ไต่กันแบบว่าเออว่า deck ว่า deck ผมเล่นประมาณนี้เขาก็จะแก้เกมด้วยการเอา ไอตัวเกรดสองที่มีความสามารถในการเอา top กองลงมาล็อกเนี่ยมาเก็บไว้บนมือดองไว้แล้วก็ ค่อยเอามาใช้ตอนจังหวะที่เราจะ combo ปิดเกมนั่นเองก็คือตอนที่กองเราเหลือประมาณแบบ สี่ห้าใบอะไรเงี้ยเออประมาณนี้คือเขาจะใช้ตอนช่วงนั้นเลย เพื่อทำให้บอร์ดเรามันโดนล็อกไปถึงสี่ใบอะไรเงี้ย เราก็จะโดนแบบปิดช่องหน้าปิดช่องหลังอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ ถ้าเกิดโชคดีหน่อยตอนนั้นเรายังเหลือ Accel อยู่ก็อาจจะเราก็คงจะเอาไปล็อกช่อง Accel แหละประมาณนี้ ซึ่งมันจะโดนอย่างนั้นเว้ยแล้วเราก็จะ deck out ตายเพราะว่าเราโดนตัดกอจนไม่เหลือกอให้เรา ใช้งานได้หรือว่าจั่วก็ไม่ได้แล้วก็คือกอหมดนั่นแหละ อันนั้นก็เป็นวิธีการแก้เกม Chaos ที่ผมสู้ด้วยนะ แต่โดยรวมๆแล้วก็ถ้าเกิด ใครจะไปแข่งนะผมคิดว่า Chaos เขาคงไม่ได้เจอสไตล์การเล่นแบบนี้มากนักหรอกก็อาจจะสามารถ ต่อกรกับมันได้ในงานแข่งนะก็แนะนำว่าใครที่เล่นทาจิแล้วจะเอาลงแข่งจริงนะก็เอาไปเล่นได้ครับสำหรับ list อ่าทาจิ ที่ใส่ Legion อ่ะ อันนี้ก็มาเหมือนมาแชร์ประสบการณ์นิดนึง ก็คงไว้เจอกันงานแข่งนั่นแหละนะ แต่ผมคงไม่ได้แข่งนะ เพราะกลับไม่ทันจริงๆ เขาแข่งสิบสามแต่ผมก็ ลากลับสิบสามเหมือนกัน คงจะไม่ทันแข่งแน่นอน ก็ไว้เจอกันอีกรอบนึงก็คงของใหม่ออกแล้วมั้ง